พามาดูวิธีการเลี้ยงปลาในบ่อนะครับ อันนี้เมื่อก่อนนี่เป็น จะเลี้ยงปลานิล เมื่อก่อนน้ำมันจะขึ้นข้างบนครับ ตอนนี้น้ำลดลงแล้ว แต่ตรงนี้สามารถเอาน้ำลงได้นะครับ เอาน้ำลงได้ แล้วก็ตรงนี้มันเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ จะผันน้ำลงมาใส่ นี่ดูปลา บ่ทันมาอยู่ครับ เนี่ย ไก่ก็หลายๆ อันนี้ปล่อยเป็นปลานิลปลาตะเพียนนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ นี่ปล่อยก็เริ่มใหญ่แล้ว เดี๋ยวสงกรานต์นี่ก็ว่าจะสูบนะครับ จะสูบแล้วก็จะเอาปลามาลงใหม่ อันนี้เพิ่นเอาลงรอบสองครับ รอบนั้นก็เอาลงไปแล้วรอบหนึ่ง เป็นปลานิลตะเพียนกัน แล้วก็เอาขึ้นแล้วก็นี่ลงมาลงรอบสอง อันนี้ก็เป็นบ่อใหญ่อยู่นะครับ ประมาณครึ่งไร่นะครับ ดูปลาครับ ช่วงนี้น้ำลด แต่ว่าก็ยังเหลือลึกอยู่นะครับ นี่ประมาณนี้ครับปลา ลองทำเบิ่งครับ การเกษตรแบบพอเพียง สามารถเลี้ยงครอบครัวเฮาได้นะ การลงทุนหัวอาหารนี่ก็ถามว่าลงทุนไหม ก็ลงทุน แต่ว่าเฮาสามารถเฮ็ดเสริมได้นะครับ หัวอาหารนี่มีเครื่องบด มีพวกรำ พวกอาหารเสริมให้เขานี่ เฮาก็สามารถบดเป็นเม็ดแล้วก็ลดต้นทุนในเรื่องการให้อาหารปลาเฮาได้ นี่ครับ โอ้โห ตัวใหญ่นะครับเนี่ย ประมาณ 3 ตัวโลครับ 3 ตัวโลประมาณนี้แหละ ลองเลี้ยงดูครับ เลี้ยงง่าย โตเร็ว ปลานิล ปลาตะเพียนนะครับ ปล่อยไปได้ เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวจะเอามาลงใหม่ หลังสงกรานต์ต้องลงใหม่ครับ บรรยากาศขอบสระครับ อันนี้ก็เป็นบ้าน ข้างบนเป็นที่นาเลยครับ ข้างบน ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อครับเด้อ แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ